เอาละครับผม ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ทีม T82 Channel นะครับ เอ้ย ใช่ป่าวะ เออน่าจะใช่ครับ ป่าวะ ผมจำชื่อช่องไม่ได้อะ เดี๋ยววันนี้สักครู่นะ ทีมทีเกมเมอร์โอเคครับทีมทีเกมเมอร์
ช่องโอ
ช่องนี้เป็นทีมทีเกมเมอร์ ช่องใหม่นะเป็น ผมทำช่องใหม่แล้วนะผม
ช่องเดิมเนี่ย
ก็
พูดไปเปลี่ยน
โอเค
ก็ช่องเดิมใช่โอ
ใช่ ผมคุยกับทีมงานของผมนะ
เปลี่ยนชื่อเป็นช่องไงโอ
โอเค เปลี่ยนชื่อเป็นช่อง อ่ะครับผมโอเคครับ โอเคได้ โอเคครับ
ไม่มี
วันนี้เราก็มาเล่นเกมโอ้โหบอสที่จริงเกมนี้ผมโหลดมานานแล้วนะครับ เล่นนานแล้วด้วย เล่นเป็น วันอะ โหลดไว้กี่วันปะแกะ โหลดไว้กี่วันเนี้ย น่าจะเป็นสัปดาห์แล้ว ผมโหลดเป็นสัปดาห์แล้วอะ ผมเล่นจนมาถึงด่าน5เปล่า อุ้ยรอบนี้มีคันตะเภา เมื่อกี้มีเครื่องชนประตู คันตะเภาจะสู้กับใครอะไรได้เนี่ย คอสโบรอบนี้มาแล้ว กับโบมา ธนูจะมี ธนูมันจะ ยิงรัวยิงจะ ยิงปุ๊บถ้าเกิด ยังพูดจะพูดยังไงเนาะผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยครับ หลังๆไม่ค่อยจะได้แคสเกมนะ มา เหยียบดิ เหยียบเลย
กูละ11โอ
เหยียบเลยเหยียบเลยนะ มันผ่านมาแล้ว วิ่งมาทางนี้ทำไมล่ะครับผม เหยียบดิ อ้าวโอเคโชคดีไปทางนี้ เรา มีกำลังเสริมนะ ก็ออกช่วยสิ เป็นตัวคัดค้านนะ
ไม่ได้กับเขาเลย
ธนูของเราอ่อนแอนะ เกินไปนะถอยถอยถอย ถอยถอยก่อน
ที่คุณมันเล่นเร็ว
เดินถอยกัน
คือโอชอบเอาตัวเร็วมาเล่น
เดินถอย ยิงฆ่ามันเลย เดินไปฆ่ามันเลย หนีหนี ถอยถอยถอย
สัตว์กูตายสัตว์
โอ้
เฮ้ย
จะสู้ไหวไหมน่ะ เนี่ยกูยังไม่เตรียมพร้อมเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรวะ
ไม่นะทหารข้า
อะไรวะ
ที่จริงมันต้องไอ้ตัวเนี้ยครับ ผมได้ฟรี ไอ้ตัวเนี้ยผมซื้อครับ อันนี้ก็ฟรีอันนี้ฟรีครับ ไอ้เรื่องซื้ออันนี้ผมซื้อมา ตัวละครพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ผมซื้อมานานครับ มันมีช้อยที่ซื้อด้วยนะครับ กูจำได้มันมีคันตะเภา อู้ อย่านะ อย่า ไปฆ่ามันออกไปฆ่ามัน ออกไปฆ่ามันก่อน ออกไปฆ่ามัน ไม่ใช่ไปด้านนู้น
ใครวะ
หอยอะ เอ้ยไม่ใช่อะ
ใครวะเนี่ย
พูดเผื่อขออภัยครับขออภัย ผมไม่รู้ว่าคำว่าหอยยักษ์คือแปลว่าอะไร
เออเอ๊ะอะไรแค่
หอยอะ คืออะไรผมก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเลย โอเป็ดเดี๋ยวใครปรับแสงวะโอ้ใครปรับแสงวะน่ะ
แม่
โอ้ แบตก็หมดเร็วดิ แบตมันก็หมดเร็วนะครับผม ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้มั้ง เราต้องขายทิ้งนะไอ้พวกเนี้ย เพื่อมาเป็น ที่ซ่อมกำแพงของเรานะครับผม
โอ้ยค้างเลย ที่ต้องเช็คได้แต่เอาอยู่
เพื่อจะให้กำแพงของเราแข็งแรงขึ้นมานะผม
ติดหนังมากเลยเออ
ติดหนังพ่องเนี่ย <laughs> ไอ้สัตว์
เฮ้ยเขาเนี่ยเล่นมูตีไปโอ้เกมมูตีเหมือนกัน
โอ้นี่ขายได้นะแต่ผมไม่ขายนะ ตัดสินใจแล้วขาย <laughs> ที่จริงมันเป็นป้อมธนูนะครับผมมันเป็นป้อมธนูอะ
ไอ้ สัส
ไม่ขาย
ไอ้แป๊บ
ซ่อมกำแพงนะผมจะไว้ซ่อมกำแพงส่วนที่เหลือนะ เอามาซะเอาซื้อป้อมธนูไหม ป้อมธนูไหมเนาะ คิดที่ตัดสินใจให้ดีก่อนเนาะ ปรับนั้นก็ไม่ได้ใช้ เฮียนี่ใช้ไหมเนี่ย อีเฮียนี่มันควรใช้ไหม ควรจะมีชีวิตอยู่ไหม ไม่ <laughs> ไปใจแล้ว มันไม่ควรจะมีชีวิตอยู่
ปืนไทเกอร์เสือเลย
ไทเกอร์นำชื่อแล้วถังหรือว่าจะเป็นชื่อ ของเสือ
สองคือเหี้ย
ประเทศ เขาว่าไทเกอร์มันชื่อเป็น เอ้ามันก็ขยายได้ไหมมันสูงได้ว่ะเอ้า ผมขึ้นรู้ เออว่ะโง่ไปได้ไงวะ
ไอ้โอ้โง่อีกแล้ว
ใครโง่ฮะ
มึงไง
มึงยังโง่ไอ้สัตว์ มันยังโง่
โอ้ยเหี้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มึงไงกระจอก
มึงกระจอก มา เราจะสร้างความแข็งแกร่งให้ป้อมเรานะครับผม
กูกล่าวไปอีกสัก ไม่ลง ลงเห็นช่องใหม่มา เก็บ
ไปติดไม่ได้
ลงเป็นมีแต่ช่องใหม่ช่องคนสองอะ
ติดให้หมดเลยติดให้หมดเลย ปิ้ว
อย่าไปมาคอเล่นแม่งแฮกใครมาแฮก
ขยับทหารก่อน ขยับพลธนูก่อนเดี๋ยวงั้นพลธนูมัน เราจะให้พลธนูมาเหยียบนะครับ ว่าพลธนูผมเกลียดพลธนูสุดแล้วนะ ว่ามันดูพลธนูผมกันอย่างเยอะนะ ด่านที่สองมันก็เยอะนะ เป็นสาเหตุที่ผมเกลียดนักธนูมากที่สุดนะครับ เกลียดนักธนูฝั่งมันอะแม่งโคตรเยอะอะ เนี่ยสาเหตุที่ทำให้ผมเกลียดนักธนูนะ
ไอ้สัตว์ตกเลยตกน้ำ
ดูกันครับ ว่านักธนูจะ เสือกโง่มาเหยียบนี้ไหมครับ ผมติดไปตั้งเยอะนะครับลงทุนไปเยอะมากนะ0 บาทเนี่ยผมมีเสือ0 บาทแล้วนะตอนนี้ ขอเถอะนะครับ ผมเหลือเงินแค่0 บาทนะครับผม มันจะคุ้มค่าไหม ปัด ให้นักธนูเหยียบ ไม่ได้ละไม่ได้การละ เราต้องให้นักธนูเหยียบให้ได้นะครับผม มาแล้ว
ก็ได้
สวยไง แต่ไม่เป็นไรที่เป็นความที่เป็น slow motion นะครับผม นี่ มันชอบเสียกไปตีตัวระยะใกล้อะ แต่ไอตัวพวกเนี้ยมันไม่ยอมยิงนักธนูนะ
นี่
ผมลงทุนไปเยอะเยอะมากแล้วนะ
เด้งหนึ่งโอ้โหได้ 100
ดูเพียบ แตกหนึ่ง สวยพี่สวยนะ ยิงใจตะโกนแต่กระเป๋าแตก ผมลงทุนไปมากแล้วนะ ลงทุนทหารไปเยอะมากแล้วนะ ลงทุนมากเลยนะตอนนี้ ไปยิงตัวนู้นทำไม อย่ายิงนะ ได้ พวกนี้จัดการสิจัดการนักธนูดิ กูรำคาญ ไอ้เหี้ยคันตะเภา คันตะเภาไม่มันจะเลงไอ้เหี้ยนี่ กูควรทำลายป้อมไหม อย่างโง่นะเพื่อน คันตะเภาอย่า ไม่นะคันตะเภาคันตะเภาอย่าทำอย่าทำฉันขอโทษฉันไม่อยากทำฉันไม่ทำอีกแล้วไปนู่นไปนู่นไอ้เพื่อน
มีคาเฟ่เดียว
ฉันขอโทษไม่อย่าไม่อย่าเข้ามา อย่า มา อย่าเข้ามาอย่าเมียนมึงตายนี่ ตายแน่มึง มึงเข้ามามึงตาย ใครก็ได้เล่นคันตะเภาดิ ได้ เอาส่งสถานทหารไปสักคนหนึ่งก็ไม่เป็นไร มันเสียเวลา ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เนี่ยฟันแม่งเลย ไปฆ่ามัน กูบอกไปฆ่ามันสิควาย
มันจะเล่นเกมเดียวเลย
กูจะได้เกมอะไรวันนี้ เงียบ ฆ่ามัน ไปฆ่ามัน ฆ่ามัน ทำไมกูไม่คิดตั้งแต่แรกวะเนาะ อย่าเดินกลับมา ไอ้ควายอย่าเดินกลับมา อย่าเดินกลับมา
มีกับขั้วเลยจริง
ไอ้พวกนี้มันได้เรื่องอะ มักธนูด้วยนักธนูก็ด้วย ห่วยแตกปัญญาอ่อน ไอ้โรคสมองเพี้ยน กำแพงนี่ก็ไกลเกิน ย้ายทหารก่อน
เคเดิม
ณตอนนี้เราต้องย้ายกับทหาร กันก่อนนะ
ไฟคุณยายเหรอ
เราต้องย้ายทหารกันก่อน
โอ้
มา
ยายเนี่ย
นี่ก็เกินไป ทหารเหี้ยเอ้ย อีทหารเวร ทหารเวรจริงๆ ทหารพวกนี้อย่างเวรเลย
มึงวางเครื่องบินเข้าไปนี่เหรอ
ไอโอมา
ทหารอย่างเวรเลยทหาร
เฮ้ยอีกนิดนะ
ทหารหน้าหัวควายเฮ้ย ทหารหัวควาย ไอทหารเวร เอาละครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้มีคำหยาบมากเกินไปนะขออภัยกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เย่